เมาส์สนั่นกับตัวแทนขายประกันบ้าบอ ตัวแทนขายประกันที่เก่งที่สุดในโลกค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับน้องบีคาร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นใครไม่ได้ ก็ต้องเป็นเพื่อนซี้ของเรา นั่นก็คือน้องป๋อมแปมหรือน้องพอมแพมของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะพอมแพมนะคะ <laughs> เป็นชื่อที่ทุกคนเห็นเราก็แบบว่า
เอ อ
เอ้ย มันก้ำกึ่งเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
จริง
วันนี้ก็เลยมาแจกความสดใสนะคะให้กับ่พี่ๆเขาดูด้วยว่าชื่อเราอ่ะก็สามารถคิดลึกได้
ใช อ่า คิดลึกได้ จริงๆอ่ะทุกคนนางชื่อป๋อมแปมค่ะ ฉายานี้ไม่ได้ไม่ได้มีมาแบบว่าเล่นๆนะคะทุกคน ได้มาจากลูกค้ากิตติมศักดิ์เลยอ่า
ใช่ เขาคงเก่งภาษาอังกฤษค่ะ
<laughs> อ่า
เพราะว่าเราตั้งชื่อร้านเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
คนอะไรชื่อพอมแพม
แล้ว เราก็งงนะคะ อยู่ดีๆเราก็ได้ฉายานี้มาเลย เพราะว่าลูกค้าค่ะ
เออ
โทรกลับมาหาคนที่แนะนำบอกว่า โอเค เจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วอ่าคนที่ชื่อพอมแพมอ่ะ
ชื่ออะไรนะ พอมแพม
ก็เลยแบบ อ่า พี่คนที่แนะนำก็แบบอึ้งไปสักพักหนึ่ง
ก็เลยได้ จากป๋อมแปม
อื
ในออฟฟิศไม่มีใครเรียกป๋อมแปมแล้วค่ะ
ม
เป็นพอมแพมแทนอ่าวันนี้เราก็มาเข้ารายการกันเลยค่ะนะคะอ่าวันนี้นะคะน้องบีก็จะมาถามเนาะในนามเป็นตัวแทนของลูกค้าแล้วกันเนาะแขกรับเชิญของเราวันนี้ แต่จะถามเป็นแบบว่าเคยใช้ประกันรถยนต์แบบไหนดีกว่าเนาะนะคะ ตั้งแต่ออกรถมาใช้รถมากี่คันแล้วคะ
ตอนนี้ใช้รถมาสามคันค่ะ
อ่าสามคันนะคะ เหมือนกันทุกรุ่นไหมหรือว่ารุ่นเดียวกันทุกรุ่นไหมหรือว่าคนละแบรนด์เลย
ไม่ค่ะ คนละแบรนด์คนละค่ายค่ะ
อ่าโอเค
คนละรุ่นเลยค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่มีรถคันแรกอ่ะใช้ประกันชั้นไหนมา
ก็ชั้นหนึ่งเลยค่ะทุกคัน
ชั้นหนึ่งเห็นไหมเออ
ความสบายใจของฉันว่าต่อให้ฉันจะแบบขับดีอืมยังไงฉันก็จะได้
อื ม <laughs> ชั้นหนึ่ง
รับความคุ้มครองเออ
เออเห็นไหมทุกคนนะคะ อย่างน้อยเพื่อนเราก็มีความรับผิดชอบในการทำประกันชั้นหนึ่งนะคะ คือนางเป็นคนที่ซีเรียสมากนะคะ ในการทำประกันชั้นหนึ่งแต่ทำกับเพื่อนไหมไม่ค่ะ <laughs> ทุกคนโอ้ยเสียใจไม่ค่ะ เพราะว่าเขาอะเนาะที่ต้องบอกว่าที่นางไม่ได้ทำประกันกับน้องบีก็คือว่า เวลาที่เขาทำประกันรถยนต์แบบต่อเนื่องเนาะเจ้าเจ้าเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้แบบไหนนะ
ได้ส่วนลดไม่เคลมลูกค้าประวัติดีไงคะ
ส่วนลดอื ม อ่า
แบบที่ทุกคนรู้ว่าดิฉันขับรถดีแค่ไหนอื
ขับรถดีมากนะคะ ดีที่ไม่ตุยค่ะทุกคน
ม
ขับรถกับนายนี่ต้องดึง belt ค่ะ <laughs> ดึง belt ไว้เพื่ออะไร
ช่วยเบรกช่วยเบรก
อย่าอย่าอย่าคือแบบว่าปกติจะเป็นคนอ่านั่งรถกับใครก็จะเล่นโทรศัพท์เนาะนั่งรถกับพอมแพมอย่าได้กล้าจับมือถือขึ้นมา
อืม
เราจะไม่พลาดวินาทีแรกเลยกลัวแบบว่าเออก้มดูโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยปุ๊บไปแล้ว
เงย ไม่ใช่เงยหน้าขึ้นมาเอ้าเอาคันข้างหน้าเป็นไรปะคะเอออย่างเงี้ยเออชื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออประมาณนี้เพื่อนเราขับรถดีอะนะคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกัน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเนี่ยใช้แต่ประกันชั้นหนึ่งใช่ไหม คือพอรถหมดการทำประกันชั้นหนึ่งเธอก็ขายอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่ใช่
เออ
คือเราซื้อประกันชั้นหนึ่งใช่ไหมอะคันแรกเราต้องบอกเลยนะคะว่า
อ่า
Honda City ค่ะ
อ่
ซิตี้เนี่ยปีนั้นเนี่ยที่ซื้อมาประมาณปีสิบสองเขาแถมติดแก๊สมาด้วยแล้วเวลาขับเนี่ยเราก็มีความกังวลใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืม ก็ได้ประกันชั้นหนึ่ง อืม
หนึ่งเนี่ยเป็นรถคันแรกที่เรามีเนาะเราก็ซื้อมือสองเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าซื้อมือหนึ่งมามันอาจจะแบบเออเผื่อชนเผื่อหัดขับไปแล้วเลเวลของความเข้มแข็งของเราอ่ะมัน
อืม
level up อ่ะคิดคิดออกใช่ปะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็เอามือสองมาก่อนละกันแต่ก็
อ่าแล้วก็ทำประกันชั้นหนึ่ง
ใช่สบายใจไงที่แบบไอ้นี่มากเลย
บอกได้ไหมคะว่าปีแรกที่ซื้อประกันรถยนต์อะเป็นค่ายไหนบอกได้ไหม
วีตอนนั้นน่ะจำไม่ได้เลยอะมันหลายปีแล้วค่ะทุกคนตอนนั้นคือ่เราไม่ได้อยู่ในแบบบริษัทประกันเนาะแล้วเราก็มองว่าเออแบบซื้อบริษัทไหนก็ได้ที่มีความรู้
อา อืมอืมอืม อืม
ก็คือใครมานำเสนอเราก็ซื้อเลยทันทีใช่ไหม
อ่าถูกสุดซื้อที่นั่นหรือว่าซื้อเพราะคนขายหล่อคนขายสวย
ก็ต้องมีส่วนบ้างแหละนะคะถ้าแบบผู้ชายหน้าตาดีมาก็เออซื้อซื้อไปไม่ต้องมาดูส่วนลดอะไรมากมายนะคะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล
ไอ <laughs> แล้วอะถามอีกนิดนึงในการที่เราใช้ประกันชั้นหนึ่งมาตลอดใช่ไหมมีวันหนึ่งถ้าสมมติอันนี้นะสมมติว่าเพื่อนอะเกิดช็อตขึ้นมาอุบิเหตุขึ้นมาปีนี้เงินไม่พร้อมเพื่อนยังใช้ประกันชั้นหนึ่งอยู่ไหม
ก็ต้องมาดูนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะปรับเปลี่ยนลงมาสักแบบสองบวกสามบวกใช่ปะแต่ถ้าความรู้นะปัจจุบันนี้ล่ะค่ะทุกคนพอมีเพื่อนเป็นน้องบีแล้วไงก็แบบผ่อนก็ได้อะที่สำคัญก็คือยังไม่ช็อตนะคะเออก็เลยยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้นแล้วก็
อืม อ่า นะ เออ เออได้ อืม
เราก็เป็นลูกค้าประวัติดีมาโดยตลอดก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเราอะขับรถดีทุกคนจะต้องแบบมีสมาธิในการอยู่กับเรา
อืม อ่า
แล้วก็ มีช็อตหนึ่งอยากจะเล่าเป็นน้องที่ออฟฟิศนะคะแบบชื่อน้องแหนมคือแบบนั่งไปด้วยกันใช่ป่ะวันนั้นแบบทุกคนบอกว่าไปปาร์ตี้หมูกระทะแล้วก็ขับขับไปแล้วก็ขี้เมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ขับขับไปเป็นคนขับรถดีแล้วก็บอกน้องบอกว่าไม่ต้องกังวลใจแล้วเราก็หักเลี้ยวปุ๊บน้องก็แบบพี่เนตรอะไรอย่างเงี้ยเราอะต้องบอกอย่างนี้ว่า
อืม น้องแถวอ่ะ เออ เออ เออ
คือเราไม่ได้กังวลใจเราก็มองว่าการขับขี่ของเราเรามีความมั่นใจอยู่แล้ว
เออ อืม
บอกเลยว่าการขับรถเนี่ยมันอยู่ที่การวัดใจคุณคือถ้าคุณคิดว่ามันไปได้คุณหักปุ๊บก็คือทันแต่ถ้าคุณแบบมีความลังเลอึกอึกอักขับรถในกรุงเทพคุณรู้ไหมคุณอาจจะโดนชนโดนเฉี่ยวได้เพราะว่าคือมัน่ชั่วอึดใจในการตัดสินใจจริงๆ
อืม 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 อ่ะ อา ข้อดีของนางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ่ะนะคะในฐานะที่เธอก็เป็นลูกค้าเหมือนกันเนาะฉันก็เป็นคนขายประกันรถยนต์อย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่มีประกันรถยนต์บ้าง
อืม อุ้ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะยิ่งถ้าหากว่าขับดีแบบดิฉันเออ ถ้าไม่มีประกันเนี่ยคุณอาจจะแบบต้องสะดุดเรื่องของแบบขับขับไปใช่ไหม
อืม
แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันสะดุดนะมันสะดุดทางความรู้สึกด้วยทั้งสะดุดเรื่องของการเงินความรู้สึกก็คือตกใจนะถ้าคุณไปชนกับผู้ชายกล้ามบึกมาแล้วโมโหอ่ะคุณนึกออกปะนี่เธอขับรถยังไงเนี่ยแบบร้อนกับร้อนไงไอ้ส่วนเราก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม เอาเธอก็ยอมรับผิดไปเลยดิ
ไม่ เราก็ต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้เขาชอบผู้หญิงหรือเขาชอบผู้ชายใช่ป่ะถ้าหากว่าชอบชอบผู้ชาย
เออ
เธอจะมาทำอ่อนแออ่อนด้อยแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะจัดการเธอเอา แต่ถ้าเขาชอบผู้หญิงเธออาจจะต้องเป็นคนที่แบบว่าเออหนูเพิ่งหัดขับอะไรอย่างเงี้ยหนูขอโทษแสดงความแบบว่าวิตกกังวลด้วยแบบความจริงใจเขาอาจจะเห็นใจเธออาจจะรอดไปได้
เออ อืม แล้วถ้าเรามีประกันนะ
ก็คือ แต่ถ้าเรามีประกันเราก็จะคิดและคิดมากอะไรก็คือ
เออ โทร
อ่าเราก็ลดกระจกลงพี่คะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูขออนุญาตเรียกประกันก่อนเพราะว่าหนูอ่ะกังวลใจแล้วก็พูดพูดไปได้เลยว่าเออหนูกังวลใจอะค่ะพี่เดี๋ยวรอประกันมาก่อนละกันจะได้มาเคลียร์แล้วก็เขาก็ดูแลพี่ได้ด้วยเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไปชนเขาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเขามาชนเราเราก็กลัวเหมือนกันเพราะกลัวเขาจะหนีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาคุยกับเขาดีๆ
อ่ะ ไม่ เออ อืม อืม อ่า อ่า เห็นไหมคะทุกคนทุกคนเห็นไหมนะคะว่าประกันรถยนต์จำเป็นแค่ไหนเออบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการซื้อประกันชั้นหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยหรือความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างน้อยนะคะทุกคนอย่างน้อยน้องบี carmarket นะคะก็ต้องฝากด้วยว่าไม่มีประกันรถยนต์เนี่ยคือจะลำบากกว่ามีแน่นอนฉะนั้นนะคะต่อให้วันนี้เราไม่ทำประกันชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกอย่างน้อยก็ต้องมีชั้นสามติดรถไว้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีของเรามากๆน้องพอมแพมนั่นเองค่ะนะคะตอนหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นท่านไหนโปรดติดตามตอนต่อไปในรายการเมาส์สนั่นกับตัวแทนประกันบ้าบอ